นางเนี่ยเป็นเพื่อนของแม่นางตะเคียนนะครับผม นางทำอะไรไม่รู้นะครับพี่ๆแม่นางให้เลขผมเหรอ ใช่ไหมครับ
1แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเลข2เลยนะครับ128เจอไหมเลข8นี่
เพื่อนแม่นางเนี่ยให้หวยผมใหม่นะครับ128นะครับผมนี่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ย ต้องกลับมาหาแม่นางอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับแม่นางเนี่ยเข้าฝันผมนะครับว่าให้ผมเนี่ยไปหานะครับพี่ๆแล้วก็ให้เตรียมสมุด หรือหนังสือนะครับพี่ๆครับนี่นะแล้วก็ปากกานะผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ลองไปหาดูนะว่าแม่นางเนี่ย ที่เข้าฝันผมเมื่อคืนนี้เนี่ย เข้าทำไมนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยได้เตรียม สมุดไปด้วยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าให้ผมเตรียมไปทำอะไรนะครับ ก็ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาผมรีบมาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับพี่ๆ FC นะครับ 7 โมงกว่านะครับผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมรีบมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทุกคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะไหมครับพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะนะครับ มันดังจากข้างหลังผมนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินหรือเปล่านะ ก็จริงๆเนี่ยผมเนี่ยจะไม่มานะครับแต่ว่าแม่นางอ่ะเข้าฝันผมนะผมเนี่ย สะดุ้งตื่นหลายรอบเลยนะครับพี่ๆไม่ได้ฝันแค่รอบเลยนะฝันอยู่2รอบนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับก็ต้องบอกพี่เลยนะว่าข้างบนนี่นะเป็นถนนนะครับพี่ๆครับเป็นถนนที่ชาวบ้านเนี่ยไปตกปลาบนเขื่อนนะครับ โอเคนะครับพี่เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยเรียกผมเนี่ยไปทำอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรเดินนะครับพี่ๆ อาจจะเป็นหมาก็ได้นะครับเพราะว่า บริเวณแถวนี้เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยมาปล่อยหมาเนี่ยเยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเนี่ยเดินทางไปเลยดีกว่าผมไป นี่เลยนะพี่ FC ระหว่างทางเนี่ยผม มาเจอกับ รากไม้อะไรบางอย่างนะผมดูแล้วสวยมากเลยนะครับพี่ FC นี่เลยนะยังกับ เขากวางเลยนะครับผมนี่ มันม้วนๆกันแบบสวยมากเลย น่าเอากลับบ้านมากเลยนะ ดูแล้วไม้เนี่ยน่าจะทนมากเลยนะครับ ไป เราเนี่ยเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อวันนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยให้ผมไปหาทำไมอีกอย่างให้เตรียมสมุดแล้วก็ปากกาไว้ด้วยนะครับอยู่ๆเนี่ยก็เข้าฝันผมอ่ะพี่ๆนี่ทุกคน ดอกเนี่ยผมบอกเลยนะว่าหอมมากนะครับดอกหอมมากมีมดอยู่ข้างในด้วยนะพี่ FC เจอบ้านต้นไม้ไหม มีบ้านต้นไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาผมจะขึ้นไปดูผมเนี่ยเจอหลายรอบแล้วไม่ได้ขึ้นไปดูสักรอบเลยเพราะว่ามันผุพังแล้วนะครับก็เลยแบบไม่กล้าขึ้นไปนะก็อย่างที่ผมบอกนะไม่ค่อยไกลจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่ามีคนมาทำไร่ พี่ FC ต้นนี้ผมดูแล้วเหมือนต้นยากันยุงเลยนะครับนี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ากลิ่นเนี่ยเหม็นมากโหดอกชบาสวยมากเลยนะสีแดงนะครับไปเดี๋ยวผมจะไปให้พี่ซีดูตรงนี้นะนี่นะตรงนี้เนี่ยมันมีคล้ายๆกับกระต๊อบเก่าเลยนะครับพี่ FC นี่มีขี้อะไรไม่รู้นะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่นะทุกคนก็ไม้เนี่ยจะผุพังหมดแล้วนะแต่ว่ายังพอเฮ้ยนี่เสียงแปลกเราไม่ขึ้นไปดีกว่านะครับเพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะอีกอย่างนะมีมันคล้ายๆกับไม่รู้ว่าขี้หนอนหรือว่าขี้อะไรนะครับเต็มไปเลยนะไม่รู้ว่าเขี้ยงเขาหรือเปล่านะครับพี่ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ทุกคนได้ยินเสียงอะไร มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่า นี่เลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ผมเต็มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนเนี่ยมาให้แม่นางตะเคียนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะพี่ๆ ดูแล้วน่าจะมาให้ยังไม่ค่อยนานนะครับ ผมมาเมื่อกี้ผมก็ไม่เจอใครเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่า วันนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยเรียกผมมาทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะ ตรงนี้เหมือนจะโดนกระรอกหรือไม่ก็หนูเนี่ยมาแคะกินไปแล้วนะครับ แต่กล้วยเนี่ยยังอยู่นะครับ ก็ยังไม่สุกนะพี่ๆ แต่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะ นุ่มๆนิ่มๆแล้วนะครับ พี่ๆ FC ทุกคนดูดิ ตรงนี้เหมือนมีเลขเลยนะ นี่ เจอไหมครับ มันมีเลขอยู่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ พี่ๆ FC ก็ช่วยดูหน่อยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ เจอไหม เหมือนเลข3หรือเลข2เนี่ย ดู มันมีเลขนะครับพี่ๆ 1กับ2หรือ3นั่นแหละ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยแม่นางให้ผมมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องแล้วก็ลอง อธิษฐาน เรียกนางนะครับว่า นางเนี่ยมาทำอะไร มาให้ผมเนี่ยมาทำอะไรนะครับ โอเคนะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้ ลองเรียกนางให้ออกมานะครับว่าผมเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ ผมเนี่ยแปลกมากผมเจอเลขด้วยนะตรงนู้น ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่ มันมีเลขอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ นี่เลยนะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ย มานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็นั่งรออยู่ตรงนี้นะ นั่งดูนะครับว่า แม่นางเนี่ยจะออกมาหาผมตอนไหนนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเข้าฝันผมนะครับ พี่ได้ยินเสียงไหม มีทั้งเสียงไก่ป่า นะครับแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงคนคุยอยู่ข้างในนะครับพี่ นัดได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหมครับ มันมีเสียงจริงๆนะ อะไรร่วงมา น้ำตรงนี้เนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วนะครับพี่ๆอีก ไม่กี่วันผมว่าน่าจะหมด นะครับอาจจะเป็นช่วงของมัน นะ โอเคนะครับเดี๋ยว เรามานั่งรอ ดูเลยนะว่าแม่นางจะออกมา หาผมเปล่านะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับพี่ๆผม ได้นั่ง10 นาทีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีใครเนี่ยมองผมเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ระแวงมาแล้วนะ เฮ้ย พี่ๆตอนนี้ ผมเจอใครไม่รู้นะออกมานะครับ เจอไหมพี่ๆนู่นนะครับ ออกมาจากต้นไม้ต้นนี้เลยนะ สวัสดีครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะ นางคือใครอ่ะ เฮ้ย นางคือใครครับ ตอนนี้เนี่ย นางเนี่ยกวักมือเรียกผมนะ เฮ้ย ได้เดี๋ยวผมเข้าไปครับ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ เขากระทืบเท้าด้วยนะ
มีอะไรไหมครับ แล้วแม่นางตะเคียนอ่ะ เดินไปกูแม่นางตะเคียนอยู่ข้างในนู้นใช่ไหมครับ เอาแล้วทำไมแม่นางไม่ออกมาหาผมอ่ะ แล้ว นางคือใครครับนางคือเพื่อนของแม่นางตะเคียนใช่ไหม อ๋อพี่ FC ครับ ก็นางเนี่ยเป็นเพื่อนของแม่นางตะเคียนนะครับผม ผมอยากจะรู้ว่าวัน ที่แม่นางเข้าฝันผมเนี่ยเรียกให้ผมมาทำอะไร นางพอจะทราบไหม อ๋อนางพอจะทราบใช่ไหมครับ ฮะ ไปเถอะ ตอนนี้เนี่ยแม่นางทำอะไรไม่รู้นะครับพี่ๆ ก็เป็นเพื่อนของนางตะเคียนนะครับ อะไรอ่ะ ฮะ แม่นางให้เลขผมเหรอ ใช่ไหมครับ 1 2 8เฮ้ย อันนี้คือหวยใช่ไหมที่แม่นางให้ผม ทุกคน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
ไหนครับแม่นาง นี่ก็เป็นเพื่อนของนางนะ ทุกคนเจอไหมนี่ 1แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเลข2เลยนะครับ128เจอไหมเลข8นี่ เจอไหมทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ อันนี้คือแม่นางตะเคียนให้ผมเหรอ เลขใหม่ใช่ไหมครับที่แม่นางฝัน อ๋อ128พี่ๆครับ ให้ผมจดไว้เหรอ เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องอีกรอบนึง
อันนี้ให้ผมเขียนไว้ในสมุดใช่ไหมครับ ไม่ซื้อ เลข1ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเลขอะไรครับ อ๋อเลข2แล้วก็ข้างหลังนี้เลข8ใช่ไหมครับ อ๋อ8ทุกคน เพื่อนแม่นางเนี่ยให้หวยผมใหม่นะครับ128นะครับผมนี่ โห ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ให้ผมกลับได้แล้วใช่ไหมครับ
เอ้า พี่แม่นางกลับเข้าไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว กลับเข้าไปในต้นไม้แล้วนะ โห นี่พี่ๆ128นะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยแม่นางเนี่ย เพื่อนแม่นางนะ เป็นเพื่อนของแม่นางนะครับ เขียนเลขไว้นะนี่ เรามาดูตรงนี้1นะครับ นี่เลข1แล้วก็2นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น8นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองดูฝั่งนี้ดิ แม่นางกลับเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆ โอ้โห ได้เลขมาด้วยนะ ต้องขอขอบคุณมากๆทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าเลขเดียวกับพี่จินดาหรือเปล่านะครับ ได้อยู่2เบอร์นะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็ นี่เลยนะครับ เดี๋ยว เรารีบเดินทางกลับบ้านเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนนางเนี่ยให้ผมเนี่ยรีบกลับไปนะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปเล่าให้ฟังข้างบนนะครับ ไปครับพี่ๆ โอเคนะครับพี่ๆ FC ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้เดินกลับมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงทางที่จะต้องเดินกลับแล้วนะครับพี่ๆ ก็เมื่อกี้เนี่ย เพื่อนแม่นางตะเคียนเนี่ยให้เลขผมมานะครับ128นะครับ ไม่รู้ว่า เลขเดียวกับที่ พี่จินดาเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ ก็เพื่อนแม่นางเนี่ยเขียนเลข ในดินให้ผมนะครับ แล้วก็ให้ผมเนี่ยเขียนใน สมุดนะครับผม โอ้เหนื่อยมากทุกคนเมื่อกี้ผม รีบกลับมาเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเป็นเพื่อนของนางนะครับ เป็นเพื่อนของแม่นางนะ ก็ที่แม่นางตะเคียนเนี่ยเข้าฝันผมเมื่อคืนนี้เนี่ยน่าจะ เป็นเพราะว่าจะให้หวยผมใหม่ นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆ แต่ว่านางเนี่ยไม่ได้ออกมาบอกผมเองนะ ให้เพื่อนเนี่ยออกมานะครับ ไม่รู้ว่า แม่นางเนี่ยทำไมไม่ออกมาหาผมนะครับ ก็บางทีออกมาบ่อยแม่นางเนี่ยอาจจะเราเนี่ยอาจจะมารบกวนเกินไปนะครับ จริงๆอ่ะผม ยังไม่อยากมานะครับพี่ๆ แต่ว่า มันจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าแม่นางเนี่ยเข้าฝันผมนะครับผม นะ ก็โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปผมจนจบเนี่ยก็ขอให้ถูกหวยด้วยนะครับพี่ๆ เลขที่ผม มาขอนะครับ ก็มีอยู่2เบอร์นะ มีเลข 742 นะครับพี่ๆ ไม่ใช่ 743 นะครับ ก็เป็น 742 นะครับ แล้วก็ 128 นะครับผมก็ PFC ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าไม่ถูกเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ เพราะว่าแม่นางเนี่ยให้ผมเนี่ยถูกหวยอยู่2รอบนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะ ผมเนี่ยให้ PFC เนี่ยเล่นนะครับ โอ้โห ลมแรงมากทุกคน โอเคนะครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ